สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ วันนี้ครัวของเรานะคะ ก็จะมาทำตะโก้นะคะ ตะโก้มันสำปะหลังนะคะ มาดูค่ะ ตะโก้นี่จะมีอยู่สองส่วนนะคะ คุณผู้ชม เป็นส่วนตัวกับส่วนหน้านะคะ มีหน้านะคะ หน้าก็เอาตัวก่อนนะคะ อธิบายตัวก่อน วันนี้เราทำตะโก้มันสำปะหลังนะคะ เราปรุงมันสำปะหลังเสร็จแล้วเราก็เอาไปนึ่งนะคะ นึ่งสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ อยากรู้ว่าทำยังไงนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์ค่ะ เนี่ยนี่มันเรานึ่งสุกแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการหยอด ตอนนี้อธิบายหน้านิดค่ะ หน้าค่ะ หน้านะคะ หน้าตะโก้ก็เป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตะโก้ก็จะประกอบด้วยกะทินะคะ วันนี้เราใช้กะทิสดนะคะ สามร้อยกรัมค่ะ แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าสดเราโม่แป้งเองนะคะ อร่อยค่ะ แล้วก็มีดอกเกลือเล็กน้อยนะคะ ก็ไปดูได้เช่นกันค่ะ วิธีการกวนหน้าทำอย่างไรนะคะ อัตราส่วนเดี๋ยวเราจะใส่ไว้คร่าวๆใต้คลิปนะคะ แต่ว่าวิธีการเนี่ยเข้าไปดูเองนะคะ เพราะว่าใน ในคลิปที่ลงไป นานแล้วนะคะ ก็จะมีส่วนผสมและก็วิธีการกวนนะคะ หน้าและก็ตัวนะคะ อ่ะ ตอนนี้ดูวิธีการหยอด อันนี้นึ่งสุกแล้วเราก็หยอดใส่หน้าไปได้เลยค่ะ วันนี้หน้าเราจะทำข้นนิดหน่อยนะคะ คุณผู้ชม หนึ่งช้อนค่ะ โดยประมาณ ไหลลงไปค่ะ แล้วใช้ ใช้ ใช้ปลายช้อนเนี่ยเกลี่ยเพื่อให้หน้าเรียบนะคะ ประเดี๋ยวพอเขาเย็นตัวเขาก็จะเรียบอีกหน่อยค่ะ โม่แป้งเองนะคะ หอมค่ะ ข้าวเจ้าหอมมากเลยค่ะ วันนี้เป็นข้าวใหม่ด้วยนะคะ หยอดลงไปนะคะ แล้วก็เกลี่ยนิดนึง ของที่เป็นถ้วยนะคะ คุณผู้ชม เราจะต้องหยอดให้เต็มค่ะ ถึงจะน่ากินนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ นะ เดี๋ยวก็จะเรียบอีกหน่อย เดี๋ยวเย็นเขาจะเรียบอีกหน่อยค่ะ เดี๋ยวพอกวนเสร็จแล้วต้องรีบหยอดนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแห้ง แห้งแล้วไม่จะหน้าไม่ค่อยสวยค่ะ หยอดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเกลี่ยทีหลัง ตบๆนิดๆค่ะ นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ คุณผู้ชม ลองทำดูนะคะ <laughs> แล้วจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน <laughs> เอาละค่ะ นะคะ จะหยอดให้ดูให้หมดนะคะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยาก ทำไม่ยากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเอาไปใกล้ๆนิดนึง จะได้ดูวิธีการหยอด นะคะ ง่ายมากค่ะ นะคะ วันนี้มะพร้าวเราขูดเองนะคะ ตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะ ขูดเสร็จก็ทำเลยนะคะ คั้นกะทิใหม่ๆนะคะ มันจะหอมค่ะ กะทินี่เราไว้ค้างก็ไม่ดีนะคะ ต้องทำใหม่ๆ ถ้าเราจะกินให้อร่อยนะคะ เราต้องทำใหม่ๆนะคะ กะทิแป้งอะไรเนี่ยค่ะ ต้องทำใหม่ๆ ทำเสร็จแล้วพอโม่เสร็จแล้วทำเลยนะคะ วันนี้เราจะทำหน้าข้นนิดนะคะ เพราะว่าเรากลัว ว่าเดี๋ยว มันจะเหลวเกินไปอะค่ะ เราก็เลยทำข้น ตักง่ายค่ะนะคะ หอมอร่อยนะคะ อยู่ว่างๆไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ลองทำ ทดลองทำเองบ้างนะคะ ฝีมือเราเองค่ะ <laughs> นะคะ กินท่านละสองถ้วยก็คงจะพอนะคะ วันนี้เป็นแป้งค่ะ นะคะ ไม่ต้องเยอะ อันนี้เราทำหน้าไม่เราทำหน้าแข็งนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอยากให้แบบตักแล้วก็ให้พอดีช้อนเลยค่ะ นะคะ คือถ้าเกิดใครชอบ เขาเรียกว่าใครชอบแบบเหลวๆก็ได้ แต่เวลาตักแล้วมันจะไม่ไม่ติดช้อนค่ะ มันลำบากกินลำบากนะคะ ถ้าแห้งหน่อยนี่ก็จะกินสบาย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนชอบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมสวยไหมคะ เดี๋ยวเขาเย็นอีกหน่อยหน้าก็จะเรียบนะคะ <laughs> ตะโก้ค่ะ มันสำปะหลังนะคะ กะทิสดนะคะ วันนี้ของเราก็สำเร็จลงแล้วนะคะ ไปดูรายละเอียดได้นะในคลิปของเรานะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนทั้งหมดเนี่ยเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ให้เป็นแนวทางนะคะ ท่านจะได้ไปรับไปทำกินเองบ้างนะคะ ไม่ยาก สวัสดีนะคะ เดี๋ยวจานนี้ไปขอไปแจกเพื่อนบ้านนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ แล้วพบกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ ตอนนี้เราเกินพันแล้วค่ะ เกือบจะได้พันร้อยแล้วค่ะ ช่วยมา ช่วยเข้ามาหน่อยนะคะ มาดูให้ได้ชั่วโมงนะคะ เราใกล้ความจริงแล้วค่ะ ฝันน้อยๆค่ะ <laughs> อย่าลืมนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เห็นใกล้ๆนิดค่ะ จะได้น่ากินนะคะ ตะโก้มันสำปะหลังนะคะ คุณผู้ชม